กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศยามค่ำๆ พี่น้องเอ้ย อยู่วัดเพิ่นเปิดธรรมะพี่น้องเอ้ย ใกล้วัดเนาะพี่น้อง เฮือนเฮาก็ใกล้วัดพี่น้อง เพิ่นเปิดธรรมะฟังอยู่คู่มื้อพี่น้อง ยามค่ำแฮ่งเขียวพี่น้องเอ้ย ข้าวเขียวหญ้าก็เขียวพี่น้อง บรรยากาศคักอีหลีหลอพี่น้อง เขียวอมทมเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงกว่าๆ แล้วพี่น้อง อยู่แบบธรรมชาติพี่น้อง นี่ ตูบน้อยเฮาก็เปิดไฟแล้วพี่น้อง แบบธรรมชาติ ธรรมชาติ สาวการ์ตูนเพิ่นอ่อมกบน้อยพี่น้องเอ้ย จัง นี่พี่น้อง อ่อมกบน้อยใส่หมากบวบ กบน้อยเฮาเอามาแต่บ้านพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นเอาให้ แม่ลาวเอามาให้น้อยๆ นี่พี่น้อง อ่อมกินแลงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิตักก่อนพี่น้อง ขอโทษดังอันนี้ ขอโทษอภัย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เสียงดังไปหน่อย นี่พี่น้อง อ่อมกบน้อยพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง ยามค่ำๆ เนาะ กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
อุ้ย นี่
เอาแล้ว ข้าวหมดแล้ว คาคอเลย ลูกชายกินหน่อไม้ต้มพี่น้องเอ้ย
อ่ะลูกอ่ะ
คาคอเลยจ้ะนี่นะ
บ่ เอาออกแล้ว
โอ้ย ดื้อแฮง
อุ้ย
กบน้อยพี่น้อง กบน้อยเฮามาแต่แม่เพิ่นเอาให้ กบน้อยๆ
นี่ แม่เอาให้ แม่ให้ลูก อ่ะ
เฮาก็อ่อมกินพี่น้อง ใส่หมากบวบ
ตกใจเด้พี่น้องเอ้ย
เอามาให้ห่อข้าวกินก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้อง กินข้าวแลงก่อนเนาะ
อย่าให้ได้
ให้อย่างเดียว อิหยังก็บ่ได้อีก
สบายดีน้อง สบายดีรอบนึงพี่น้องเอ้ย
เอาไปหน่อไม้นั่น
อ่อมกบน้อยพี่น้อง
เบิดลูก เอาตัวนี้ให้ เอาตัวเก่านะ
กบน้อยใส่หมากบวบ น้อยคือกัน สิน้อยๆ เนาะ
กบโลหนึ่ง แต่กบโลหนึ่งไปถ้วยหนึ่งพี่น้องเอ้ย โพดโพ
กบ 12 ตัวพี่น้อง ยังบ่ได้หลาย ตัวซ้ำยัง
แซ่บ ลำ
จืดว่าทำใหม่เนาะ
แช่น้ำ
บ่ มันก็บ่จืดปานใดแล้ว ยังคืนอยู่ ยังขึ้นอยู่
เอาออกซะเดี๋ยว เอาไป
บ่ดอก
ให้ก็ได้ เอาไป เอาไปเชื่อง เมื่อแม่เอาปลาเอาน้ำให้
หน่อไม้กะ ลูกชายอมพ่อกินต่อพี่น้อง บ่ถิ่มเด้อจ้ะ
นั่งลง
บางคนบ่กินได้ของลูกเนาะ กินหมด มันยังบ่ได้ออมพี่น้องแกงเอา ถ้าออมมันจะเหนียวกว่านี้
มาไม่ใส่กระเบื้อง ไม่ใส่กระเบื้อง แกงกิน
แกงพี่น้อง แกงกินมั้ย แกงแค่เนาะ เออ เอาไว้มาไปที่นะ พี่ มาโชว์ มาโชว์หน่อย ลูกชายกับแม่เอาบ่แพ้พี่น้อง มาพอเห็น
น้อยๆ หักดื้อเนาะ
น้อยดื้อพี่น้อง น้อยดื้อลีลอน ยอมเลย เนี่ยซื้อมาให้เล่นบ่เล่นพี่น้อง
นั่นเดี๋ยวจะเจาะ
เนี่ยเพิ่นมักนะพี่น้อง จอกกับขวดน้ำ เพิ่นบ่มักของเล่น
เอาแนวอ่อนให้ยำได้แล้วเดี๋ยวนี้ ข้อยคิดว่าเพิ่นสิยำบ่ได้หน่อไม้หั่น เป็น ขาดเกิ่งเชย
เป็นแจ่วแข็งเนาะ มาถือเอาลูก เอานี่ มาเลย
โอ้โห โอ้
จับ จับ
ลูกกินรสเขา
ขาคอ
บ่ค่าเขาจุกกินเองนั่นเขานั่น อุ้ย เมื่อยแล้วลูกเว้ย เฮ้ย
กวาดไป
ย่านมันคุบ มันปีก
กวาดไป
โอ้โห ลูกไปนะพี่น้องเนาะ
ลูกนะพี่น้อง แน่เกิดตอนทุ่มหนึ่งเนาะ ชนแลงชนงายพี่น้อง ผู้เฒ่านะ ชนแลงชนงายเลย ยามนอนบ่นอนเด้ กินข้าวแล้วก็นอนบาด ต้องกินคนละคนเนาะพี่น้อง เปลี่ยนกัน
เอาจกเอา เยอะแล้วครับ
หัดแน่น หัดแน่นโพด
อันของหัด เป็นรถ
หัดแน่นโพด
ไม่เชื่อ เอ้ย จกขาเนี่ย เออ อ่ะ จกอ่ะ กินโลด กินเบิดติ๊บมันก็กินนะ กินโลดลูก แน่นเลยเด้อ
เหนียวพา
นะ เอา เดี๋ยวก็ยังนิดออกมาพี่น้องเนาะ บ่สอนจังซี่เลยเหรอ อดเอาความรู้กันหน่อย บ่มีพ่อแม่เลี้ยงนำก็ได้นี่แล้ว เพิ่นผู้มีพ่อแม่เลี้ยงนำเพิ่นก็สนุกสบาย ยามกินข้าวพ่อแม่ก็เอาให้ ไปเฮ็ดเวียกพ่อแม่ก็เอาให้ อันนี้สองผัวเมีย เพิ่นก็อุ้มไปก็เอา
น้องข้าข้อ
เฮ็ดเวียกก็เฮ็ดหนึ่ง หนึ่งมื้อเฮ็ด
กินก่อนสิเจ้ามา มาชม มาทาน มาแล้ว มา มา ไปทางอื่นมา ไปก่อนนะพี่น้อง ให้เจ้าการ์ตูนกินก่อน บ่ได้แล้ว กินบ่ทัน เดี๋ยวนะพ่อ พ่อ
กินก่อนเบิดก่อนบ่จ่งแล้ว
หมดแล้วนะ ปิ้งหมูก็มีเนาะครับ ปิ้งหมูใส่ห่อข้าว กินโลด
ปิ้งเนื้อหมูก็ใส่ห่อข้าว กินก่อน
กินเลยเนาะ หมดก่อน เบิ่งอีแม่นะ เห็นอยู่อีแม่
เบิ่งแม่ลูก
อาย แม่กินข้าวนะ เอิ้นแด่ เอิ้นข่อยแด่
ลูกเอ้ย
นั่น นั่น มันคือบ่คือกัน ส่องเบิ่งไอ้ นั่น นั่น ชมครับแท้ ว้าย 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 ยกใจอ่ะ ยกขาอ่ะ ยกใจอ่ะ ยกขา อยากจับไหน
ลูกก็ลูกดื้อครับ
ลูกชายก็ดื้อพี่น้อง โพดโพ คนยังดื้อกะดอก คน 7 เดือนกว่าๆ นี่เนาะ 7 เดือนได้ฮอด 10 กว่ามื้อวะ วันที่เท่าใดวะ ที่ 5 บ่
ที่ 4 ที่ 5 อะ
20 มื้อแล้วเนาะ 20 แล้วกันนะ ที่ 4 ที่ 5 นะ อยู่ฮอด 20 แล้ว เพราะมันครึ่ง วันที่ 1 ก็ครึ่งเดือนให้เนาะ 20 แล้ว
ที่ 16
นี่
8 เดือน
ที่ 16 8 เดือนเนาะ จะฮอด 20 มื้อแล้ว ยังอยู่จนฮอดดอก 19 มื้อเนาะ ก็กันวันที่ 6 พุ้น 20 มื้อเนาะ
ขมอำลำแซ่บอีหลีพี่น้อง
ใส่หยังคือขม
ผักสะไล
ยอดสะไลพี่น้อง ยอดสะไล ผักคาด ยอดหมากบวบ หมากบวบ ใบชะพลูพี่น้อง นางเลิศ ใส่หลายอย่างเลยมื้อนี้ ใส่หัวสิงไคนำพี่น้อง
หัวสิงไคหอมเนาะ
แก้คาวเนาะ หอมกัน หอมกัน หอมกันนะ หอมกัน หอมกันนะ ลูกชายดื้อ หอมกันนะ หอมกันนะ
แม่เบิ่งแม่
จ้องกันนะ เลียวเบิ่งแม่ได้ แล้วก็เบิ่งคัก เบิ่งแม่กินข้าว
เบิ่งแม่ในกล่องหรือว่าเบิ่งแม่ตัวจริง
ขี้ร้ายหรืองาม ไปเบิ่งเอาบ่ ตัวจริงกับตัวปลอม ตัวจริงกับตัวปลอม ขี้ร้ายหรืองาม โอ้ย มันก็มาดื้อแท้ ลูกไผวะ เหงื่อสัดออกแล้ว ป๊าโธ่ เอา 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 นั่นน่ะ อยากเอากล้อง เอา ยกใส่เอา
มา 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 แม่ผิดแล้ว
เอาไหม เขาเอาให้เด้ เอาให้เด้
นี่แหละตู้
เอาน้ำยา อันนี้มันค่ามาเอา เอา มาเอา ยังมันยากเนาะ เอามือก่อน โอ้ย กินต่อพี่น้อง เปลี่ยนกันกิน
เปลี่ยนกันเนาะ อิ่มละ
สาวตัวอิ่ม บ่าวไทยกินต่อ
ไป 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 ไผดื้อ ผู้ใดเป็นผู้ดื้อนะ เออ ว้าย บ่ห้ามแพงแม่ลูก ว้าย บ่ห้ามแพงแม่นี่ บ่แพง แพง เฮ้ย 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 บ่ห้ามแพงแม่นี่ บ่แพงดอก เต้นนะ ตึงตึง ตะตึงตึง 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 เต้นดู ตะตึงตึง ตะตึงตึง
อูดยังวะ
จะอูดยุ่งจอนเด้ กว่า เก่งลีลอลูกก็ได้ เพิ่นเด้ตัวน้อยๆ นี่ น้องห้ามกินข้าวบ่อิ่มบ่ลูกจังน้อยบ่ เฮ้อ เฮ้อ แซ่บบ่ อย่าบ่จางบ่ปาก อีพ่อแซ่บบ่ กินบ่ปากพ่อเอ้ย น้ำโชคกินน้ำแน่นะ อันน้ำโชคกินน้ำนะพ่อเอ้ย เหงื่อ
หัวมันทำไม
มื้อนี้ดอกป้าไปสิเที่ยวไปยัง เอ้ย เฮ้ย สร้างตัวดี เนาะ
ไปแล้วครับ
ตื้อลูก
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าติดใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี